นี่ทางเข้าหลวงพ่อดำก็จะมี พระพุทธรูปหินเยอะแยะมากมายเลยนะ และทาดำๆไว้นะ ทาน้ำมันไว้ใช่ไหม
ใส่น้ำมัน
ทาน้ำมันไว้มันก็จะดำนะ นั่นไง นะโอ้โหจากเขียวกลายเป็นดำเลย หลวงพ่อองค์ดำนี่ก็เป็น พระพุทธรูปที่ นิยมมาทาน้ำมันกัน บางคนบางท่านก็อธิษฐานจิตขอให้ตัวเองหายป่วย ก็หายจริงๆนะนี่ท่านก็จะอุดมไปด้วยน้ำมันนะ
ลูกไม่สบายเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหัวเจ็บตัวอย่างโน้นอย่างนี้
สวัสดีครับ
ไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์ดำ
ยันตวันตวัจนัน ยมาเจสันเตนะโสมเวตินาจิตวามุนินโทตันเต ตุนเตยยมังคลานิสันติยันตโพกังปัญญาปเตปจลิโตจิตวามุนินโทตันเต ตุนเตยยมังคลานินันโด